เจอน้องแมวแล้ว ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาคาเฟ่แมวนะคะทุกคน
แม่มันมีกี่ตัว มันมีกี่ตัวก็ไม่รู้
ก็เดี๋ยวดูว่าเข้าไปดู
เป็นคาเฟ่แมวอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมือมันสกปรกใช่ไหมมัน
เรามีอาหารให้น้องด้วยนะคะ
ใช่
เลยแตะน้องไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวมามีล้างบ้าง ไปตามพี่วนาเข้าไปก่อน เห็นไหม น่ารักไหม
แม่จ๋าถอดรองเท้าวันนี้ได้ไหม
ค่ะถอดได้ค่ะหนูถอดวาง
มาทางนี้มาทางนี้เร็ว
จ้าเอ๋ ให้น้องกินหน่อย
มาโมโจมาเร็ว มานี่มานี่
นี่น้องมีให้อาหารน้อง มีให้อาหารน้องอยู่
แม่ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
มาเร็ว
ดูน้องดิน้องกินแบบฟินมากเลยดูดิ
หนูเลี้ยงตัวนี้ กินซะหนูอยากกินด้วยเลยอะ
อยากกินด้วยอยากกินของน้องเหรอ
ไปเลย ทุกคนน่ารักมากเลย น้องน่ารักมาก
มา
ให้น้องอยู่
น้องมีให้น้องอยู่
เดี๋ยวแมวที่บ้านน้องจะ
ไม่เอานะ
เดี๋ยวติดกลิ่นไปที่บ้านน่ะนะ
นี่ที่อาบน้ำ
แอบกินเนาะแอบกินเนาะ
อ๋อไม่ยอมให้เล่นเลยนะไปแอบ
แอบกิน
กิน
แต่ไม่ออกมา
จะมาตามเหรอ
น่ะน้องแอบกิน
น้องกินหมดแล้วตรงนี้น้องกิน
ตัวนั้นกิน กินใหญ่เลยน้องเมย์
เฮ้ยแม่ตัวนี้ออกมาแล้วไง
โอ้ยหนีอ่ะ
มันออกมา
อืม ดูน้องดิ
ไม่ยอมนั่งลง
จะมาเว้ย น้องไปไหนแล้วอ่ะ
พี่โบ ขอดู
ในน้อง
ทุกคนน่ารัก
แต่ตัวนี้นิ่งมากเลยนะ
นี่ ขนน้องเยอะมาก
โอโจ
พี่โบนัสกินก่อนไหมลูก อ่ะน้องไปกินก่อน
โหให้ แบบ ชอบสอบไอ อันเนี้ยกับอันเนี้ยเสร
อืม็มา
จแล้วอะทิ้งได้เลย แต่ไอจานอะต้องไปคืนพี่เขา
มามี
ค่ะ
มามีขอ น้องฮานะไม่ยอมออกมา
น้องไปนอนแล้วมั้ง
ฮานะแบบบอกว่า ผมขี้อายจะให้ผมออกมาทำไมเนี่ย
อืม
ไม่ใช่หมายถึงน้องตัวสีเทาๆอ่ะ หนูให้อาหารมันตอนแรกอ่ะ
เอาทางไหนอะอยู่ไหนอะอีกตัวหนึงที่มันไม่ใส่หมวกอะ
อร่อยมาก
แม่ เทาๆอีกตัวหนึ่งที่มันไม่ได้ใส่หมวกอยู่ไหนอะ
เข้าไปในบ้านนะคะ
อ๋อ นุ่มมากจังเลย อร่อย อ๋อ
อืมอืมอืมมีคนสนใจมีคนสนใจ
น้องไม่กิน โอ้ยเล่นอยู่ตั้งนานไม่มีใครสนใจเลย แม่ดูดิเขาไม่บอกให้นั่งด้วย
ค่ะ
แต่น้องมันบอกมา
มีคนมาสนใจ มีคนมาสน
ที่นี่อ่ะมันมีแมวน้อยแต่มันมีแมวอ่ะ น้อยแต่ก็
มีที่น้ำเย็นนะ
สนุกดี
อ้าวพี่วนะขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ จะตีกันไม่ได้นะ
ไอ้สองตัวเนี้ยมันเหมือนกันอ่ะมันชื่ออะไร
เมื่อกี้พี่เขาเรียกอยู่นะ
มันก็จำไม่ได้ เข้าไปละ ฮานะหายไปไหนแล้ว
พี่โบนัสชอบตัวไหน
ฮานะ
สีเทาอะเหรอ
หนูชอบ
ใช่น้องพี่อ้อ
ตัวนึงอ่ะหนูชอบปลอกคอสีดำ เอ้ย
เอ้าไม่ยอมออก
เดี๋ยวหนูไปส่องตรงห้อง
<laughs> ไม่ทันน้องหรอก
พี่โบ มันมีแมวไอ้ตัวนั้น แม่ มันมีแมวแบบเนี้ยอยู่ข้างในหนึ่งตัว แม่แมวไม่ใส่หนูใส่เองก็ได้
<laughs> ไม่ใส่หนูใส่เอง
เฮ้ย ตัวนี้ออกมาแล้วตัวนี้ออกมาแล้ว ตัวนี้เราไปอย่างนี้แล้วไปแล้วก่อน
โอ้ยหนีทำไมเนี่ย
โอ้ยไม่
ตัวนี้พี่วนาชอบตัวนี้
ชื่ออะไรนะลืม
ฮานะ
โอ้ย ถ้าแมวไม่ใส่แม่ ถ้าแมวไม่ใส่หนูใส่เองก็ได้ พี่บอก ถ้าแมวไม่ใส่หนูใส่เองก็ได้
มานี่ค่ะ
มานี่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 เดี๋ยวใส่
ไปใส่หมวกให้ฮานะ ฮานะไม่ชอบ
หนูชอบตัวนี้
ฮานะไปแล้ว เราเข้าไปแล้วเราขอดูน้องนะ อ๋อน้องกลับเข้าไปหาน้องที่ตรงนั้น โซลันตัวนี้ชื่อโกโจ ตัวนี้ชื่อ
อันนั้นไงฮานะ
ฮานะ อันนี้ชื่อควีนมาลา จอแดน
มานี่มานี่
แล้วก็ด้านบน
มานี่
คุกกี้ มันชื่ออะไร
เกร
แล้วก็
อูโน่
อูโน่
แอนนา
อันนาที่ท้องอะ
พี่โบมา
แล้วก็
ลูก
นัมบะ
นัมบะ
พี่โบมาดูสีเนี่ย
อุ้ยแมวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันอยู่ตรงเนี้ย
น้องมีทำอะไร
Venus ทำไม
Venus ทำไม
Venus ทำอะไร ทำอะไร จะทำอะไร
ออกมา
พี่เขามองแล้วเธออุ้ยตกใจ ใช่ไหมเข้ามากันหน่อย
น้องหนูน้องวิ่งออกมาถูกเดี๋ยวน้องจะได้ออกมาได้
สองตั้งนานแล้วเนี่ย
ปีแมวปีแมว
สองตั้งนานแล้วโหหนูบอกให้คุณแม่ออกมาคุณแม่ก็นั่งเงี้ยคุณแม่นั่งเงี้ย
แม่ เหลือตัวนี้เขาอยู่กับหนู
ไม่แม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้หนูจะให้คุณแม่ออกมาแต่คุณแม่
หนูหลบทางสิลูกหลบทางน้อง
ออกมาแล้ว
ตัวเก่งมาแล้ว
หนูหลบก่อนเดี๋ยวน้องจะได้ออกถ้าหนูไปอยู่ตรงนั้นน้องก็ออกไม่ได้นะลูก
เขาชอบกินขนม
หนูดูอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมา
น้องวิ่งหนีหนีหนีน้อง
น้องก็จะออกมาแล้ว
นี่ไงออกมาแล้ว หนูหลีกน้องวีออกมาก่อนออกมาจากตรงประตูก่อนลูก น้องจะได้ออกมาได้
ฮานะ จะไปหาฮานะ
พี่โบรู้ป่ะ มาเร็ว
แอนนาเป็นแม่คน นะคะ
เดี๋ยวพอลูกมันออกมามันก็น่ารัก
มันจะเป็นแม่แมวแล้ว
เป็นแม่แมว
สองสามตัวนี้หน้าเหมือนกันมาก เขียวเป็นพี่น้องกัน แอนนาน่ารักจังเลยฮานะก็น่ารักจังเลย ออกลูกพร้อมก็ขอดูลูกๆหน่อย ลูกเขาโตแล้วนะแม่จะโตแล้ว
ว้าย ตกใจตกใจหยุดหยุด หนูตกใจ ว้ายอุ้ยอุ้ยน้องเขาวิ่งไล่กันเฉยๆ เขาบอกว่าออกห่างเลย
จะทะเลาะกันทำไม
เขาทะเลาะกัน อืมอืมอืม
อีกแล้ว
เอา
ร่วมแจมให้แรงมากเลย
โอ้
<laughs> ทะเลาะกันแล้ว
เมื่อกี้วิ่งผ่านไป ตกใจ
โอ้